โอเคครับ วันนี้อยู่กับ Honda Crv Gen สาม นะครับ ปีมา สองพันสิบ ถึง สองพันสิบเอ็ด นะฮะ ตัวนี้เปลี่ยนเปลือกไฟหน้าใหม่นะครับ เนื่องจากโคมเหลืองมากนะครับ เราจะเห็นว่าโคมเดิมนะครับ นี่ฮะ เรียกว่าเปลือกเดิมแล้วกันนะฮะ เปลือกเดิมนี่เหลืองขุ่นมากนะ เป็นนี่ครับ มีรอยแตกลายงาเพียบเลยนะครับ ถึงเราขัดแล้วนะครับ กลับมาเงาจริงครับ แต่ภายในที่อยู่ด้านในเนี่ยฮะ ตัวพลาสติกหรือตัวอะคริลิกนะครับ ที่ขึ้นรูปนะครับ เป็นเปลือกโคมไฟหน้าแบบนี้มันหมดสภาพแล้วนะครับ เนี่ยฮะ ทั้งสองด้านเราจะเห็นนะครับว่าเปลือกนี้เวลาเราเปิดไฟนะฮะ เราจะเห็นนะครับว่าตัวพลาสติกเนื้อมันแตกหมดแล้วนะครับ ทำการเปลี่ยนเปลือกใหม่นะครับ มาดูกันนะครับว่าของเดิมนะครับ เก่าแบบนี้ของใหม่ใสปิ๊งแบบนี้เลยนะฮะ นะฮะ เนื้อเลนนี่มาตรฐานเทียบเท่า โอ อี เอ็ม เลยนะครับ จะเห็นว่าความแตกต่างระหว่างของใหม่และเก่านะฮะ เหลืองขุ่นกับเงาวิ้งเลยนะฮะ เงาใสแบบนี้เลยนะครับ สำหรับใครที่ใช้ Honda อยู่นะฮะ มีอาการแบบนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Accord นะครับ Crv นะครับ Civic City นะครับ Jazz ที่ผมทำไปบ่อยมากเลย ก็ตระกูลของ Honda นี่นะครับ ใครเจอปัญหาแบบนี้ทักเพจ Facebook แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์นะครับ หรือใน YouTube Studio ได้เลยนะครับ เรามีบริการเปลี่ยนนะครับ พร้อมเปลือกนะฮะ เรียบร้อยเลยนะครับ แต่ละรุ่นราคาไม่เท่ากันนะครับ ลองเช็คราคาที่ inbox ได้เลยนะฮะ สำหรับคลิปนี้นะลาไปก่อน เจอกันคลิปต่อไป สวัสดีครับ